ทุกคนเรากะว่าจะไม่ทำแต่แบบด้วยความที่เราอยากทำนะคะ โอ้ยมืดมากเลย จะเป็นลม โอ้ยมืดมากจะเป็นลม ถ้าสำหรับใครมองไม่เห็นเราก็จะเปิดไฟให้อย่างนี้ แต่เราคิดว่าไม่ต้องเปิดดีกว่า อย่างเงี้ยแหละได้ เดี๋ยวเราจะมาแพ็คการ์ดกันค่ะ แป๊บนึงนะ ขอปรับกล้องก่อนอะได้ละ อย่างแรกเราจะมาเลือกการ์ดกันค่ะ การ์ดเราเริ่มมีเยอะแล้วนะคะทุกคน เปิดไฟ อือหือ โอ้โหยการ์ดตก หรือว่าเปิดไฟดีกว่า เสียงเราก็จะแบบเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่าแบบไม่ค่อยสบาย แต่ปวดท้องก็เริ่มหายแล้วนะคะ จะมาเลือกการ์ดมาคิส แล้วก็ขุนพลนะคะ แล้วเราก็ เอาการ์ดรวม3คนนะคะ เรียบร้อย ทุกคนอาจจะคิดว่าแบบทำไมเราชอบย้ายของ ก็นั่นน่ะสิ ทำไมถึงเราชอบย้ายของเนาะ แต่ความจำเราก็ยิ่งดีด้วยนะสิ ทีนี้ก็ไม่ค่อยว้าวุ่นเลย หยอกหยอกหยอก นี่ค่ะ เรามา3การ์ดเลย คือทุกคนเราตัดสินใจดีหรือเปล่าหรือว่าไม่ดี คือเราอะมีแผ่นใส3อันใช่ปะ แต่ละแผ่นมันก็ดูสะอาดนั่นแหละ แต่ทีเนี้ยคือแบบ มันแบบเขาเรียกว่ายังไงอะแบบมันจะมีอยู่2แผ่นสองแผ่นที่เราไม่ชอบเลย เนี่ยพวกแกเดี๋ยวให้ดูเลย เนี่ย อันนี้เราติดเทป อันนี้สะอาดอยู่ เอ้ยไม่สะอาดสิ มีอันนี้ แต่ว่าไม่เป็นไร อันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ ฮะพวกแกทำไงดีเนี่ย โอ้โห แล้วฉันก็หยิบมา ลืมหยิบแผ่นไม้อีก ทุกคนเห็นกุญแจนี้ปะ มันเป็นกุญแจเปิดตู้เซฟเราทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหน้าตอนเด็กเรา เราไม่อยากให้เห็นเพราะว่าเราอายมาก ตอนเด็กนะคะ นี่ อันนี้เวลาที่ถ่าย อันนี้พศ อันนี้ไม่รู้อะ แต่แม่เราบอกว่า อันนี้เป็นเดือน อันนี้เป็นวัน แม่เราบอก อันนี้แม่เราบอกนะ อันนี้พ่อเรา เอ้ย อันนี้มือพ่อเรา เฮ้ย ตอนเด็ก มีแต่คนบอกว่า อันนี้แถวบ้านเรานะ มีแต่คนบอกว่าหน้าเราเหมือนน้องมาก แต่ว่าไม่ใช่น้อง อันนั้นเป็นเรา เก็บไม่ครบ อันนี้มีประมาณสาม เอ้ย 4อัน แต่ว่าแผ่นไม้กับการ์ดอะ เอ้ย ไม่ใช่แผ่นไม้กับซองใสเรามีแค่3อัน เราจะชอบอารมณ์เสียตอนหยิบการ์ด เพราะว่าเราหยิบแล้วมัน <sighs> ไม่อยากจะพูด ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่เราแกะซองสุ่ม ก็ไปดูได้ คือเราสงสารมาคริสต์มาสที่แบบได้ซองเนี้ย เราอยากจะทิ้งมากเลยอ่ะ เราไม่ค่อยอยากจะติดเทปเลยติดเทปแล้วมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าแบบบางคนเขาใช้สติกเกอร์กับอันนั้นติดใช่ไหมสติกเกอร์กับอะไรวะ กับสติกเกอร์เทปอะ แต่เราใช้เป็นเทปใส่นะคะ โอเค แป๊บนึงนะ แล้วถ้ามีคนถามเราว่าแพ็คการ์ดแบบจนหรอ ก็อาจจะใช่แหละ แล้วก็ไม่ได้มีเงินขนาดนั้นปะ แต่เราจะติดแค่ด้านเดียวเพราะว่าเราขี้เกียจติดต่อนะคะ อันนี้เราแพ็คแบบปลอมนะคะ แพ็คแบบเล่นๆ แต่ถ้าจะแพ็คจริงเราต้อง มีการ์ดซ้ำเยอะๆก่อนนะคะ สมมติว่าเราสุ่มการ์ดเราได้การ์ดมาคิดแบบนี้ประมาณ 2 3 4 5 อันอะถึงเราจะแพ็คการ์ดจริงนะคะ ถ้าแพ็คการ์ดจริงเนี่ยของแถมเราก็จะให้เยอะเป็นพิเศษ หน่อยแหละ มั้งนะคะทุกคนมั้งนะ <sighs> ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงปึบปึบปึบเป็นเสียงโต๊ะเราเองค่ะทุกคน เรียบร้อย อ้าว เราเป็นไรเนี่ย <laughs> นี่สติกเกอร์อันใหม่ ไม่ใช่อันใหม่สิใช่ใช่ เฮ้ยเราจะมาแกะกันนะคะ มาแกะก่อน เราชอบสติกเกอร์น้องหมา อ้าวอุ้ยน่ารักมาก อุ้ยมีสีชมพูอุ้ยเพื่อนเราให้เยอะจัง โอ้ my god 2 5 อันนะคะ น่ารักมาก โอ้ my gosh อันนั้นอ่ะเราจะเอาไว้ใช้กับตอนที่เราแพ็คของจริงนะคะ แต่ถ้าเราแพ็คเล่นๆอ่ะเราจะใช้เทป เราจะใช้เทปอย่างเดียว เพราะว่ามันเปลือง แต่ถ้าถามว่าที่เราทำแพ็คแบบเล่นๆเนี่ยเปลืองไหมก็เปลืองนั่นแหละ แต่เราก็ยังจะทำ โอเคมาเลือกของแถมต่อ ของแถมเราจะเลือกเป็นอันนี้ เป็นสติกเกอร์น้องหมา แล้วก็มีสีชมพูด้วย หายใจไม่ออกว่ะ <laughs> ของแถมในตะกร้านี้เพียบมาก เยอะมาก เยอะโคตรเวอร์ โคตรไม่ แต่เราจะไม่ใส่ถุงอันนี้ให้เพราะว่ามันใส่ยากมากทุกคน ทุกคนอาจจะคิดว่าทำไมเราไม่เรียง เราขี้เกียจเรียงทุกคน เราไม่ชอบเรียงแหละ โอเค เราจะแพ็คต่อกัน ฮะ แพ็คต่อกัน นี่ อ๋อ สติกเกอร์อีกอันนึง โอ้ย น่ารักมาก เอ้า เราหยิบสีชมพูมาด้วยไม่ใช่เหรอ แป๊บนึงนะทุกคน นี่ไง อ่ะ ไม่ใช่ <laughs> นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว เออ นี่ สีชมพู สีชมพู เราชอบสีชมพูนะคะ นี่แหละเหตุผลทำไมถึงเราต้องเลือกอะไรที่เป็นสีชมพู เราถึงชอบเลือกซันสุ โอเค ใส่การ์ดเลยครับ คนอื่นเขาใส่ทีละถุง เราใส่แบบถุงเดียวกันไปเลย แบบจุกๆ โอ้ย มันจะมองไม่เห็นนะดิ อ่ะ แบบนี้แล้วกัน นี่นะคะ ใส่ไปเลย ถ้าทุกคนอยากดูเบื้องหลังก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ แต่ว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบถ่ายเบื้องหลังนะคะ คือเบื้องหลังอะเราถ่ายไปหลายคลิปมากเลย อันนี้ยอมรับเลย คือแบบถ่ายไปหลายคลิปมาก ถ่ายไปหลายคลิปมาก คือแบบแต่ละคลิปสำหรับเรามันแบบ <gasps> แป๊บนึงนะ สำหรับเรามันแบบ โอ้โห แบบไม่ได้อะ เราเลยต้องถ่ายหลายๆ คลิป บางคลิปเราก็ถ่ายแค่เทคเดียวก็ได้เลย อุ๊ย เราชอบบีบ เราชอบบีบ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าแต่ละถุงทำไมมันมีอันนี้ คือมันเป็นเทปกาวของเพื่อนเรา ที่เพื่อนเราติดมาให้เว้ย คือเราอะไปแกะใช่ปะ คือมันเหนียวมากเลยเว้ย อ่ะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราขายจริง เราจะขายถุงอันละ 20 บาทนะคะ แต่จะให้การ์ดเดียวพอ เพราะว่ามันเปลืองนะคะ แต่ถ้าแพ็คการ์ดเล่นๆ ก็จะให้สองสามแผ่นนะคะ โอเคค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย แต่คือตอนนี้ปวดท้องหนักมากตอนนี้